Hey guys สวัสดีนะครับ ลูกเล็กเด็กแดงทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ขุดหิมะเกมมิ่ง นี่ดูกูขุดให้ดู นี่เลยนะครับจำลองการขุดหิมะ <laughs> เกมที่ผมเล่นตะกี้นี้คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆเล็กน้อยนะครับ เกมนี้มันมีชื่อว่า Snow Shoveling Adventure มันนั้นไปคล้ายๆกับเกมเกมหนึ่งที่ผมเคยอัดไปแล้วเมื่อประมาณ 35 ปีที่แล้ว เกมนั้นมีชื่อว่า Roblox Snow Shoveling Simulator นะครับ ชื่อมันจะคล้ายๆกันเปลี่ยนจาก Simulator เป็น Adventure แล้วถามว่ามันเหมือนกันซะทีเดียวเลยไหม ไม่เหมือนกันนะครับ มันคนละเกมกันแต่กูแค่เปิดมาให้พวกคุณดูเฉยๆว่ากูเคยอัดเกมแบบนี้เอาไว้ด้วย ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ มันเป็นเกมแนว Simulator แรกๆเลยที่ผมเข้ามาเล่นใน Roblox สนุกมากจริงๆอัดไปได้ประมาณ 8 part แล้วกูก็แม่งก็ไม่ได้เล่นอีกเลย สุดยอด จริงๆ ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้กลับมาเล่นเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ได้เทพทรูไง แต่ว่าตอนนี้เทพทรูแล้วนะครับ ตอนนี้กระเป๋าเราเต็มนะครับ ให้เราไปขายก่อน โอ้ ได้เงินมา 30 บาท ว้าวแล้วทำไมมันคลิกให้ผมอัตโนมัติเลยวะ หรือว่าเมาส์กูค้าง ไม่สิ เมาส์ผมไม่ได้ค้าง โอเค ต้องกดออกแบบนี้ก่อนใช่ไหม แล้วถ้าเรากด 1 ปุ๊บ มันก็จะคลิกให้กูอัตโนมัติเลย ผมชอบนะ ผมชอบแบบนี้ครับผม เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดคลิกเลยนะครับ เฮ้ยแจ่มแจ่มแจ่มโอเค กด sell ขายก่อน มันก็เกมแนว simulator ทั่วไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นนั่นก็คือมันมีตัวประหลาดให้เราตีด้วยเว้ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นนะครับ มันจะมีไอ้พวก snowman เดินไปเดินมา ซึ่งเราจะต้องฆ่าเขาทิ้งด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองเข้าไปแดกหัวเขาใกล้ๆกันเลยดีกว่าไอ้คุณ snowman อยากกินน้ำแข็งใสว่ะ อยากกินน้ำแข็งใส Oh God Oh my god คือเราไม่มีเพชรเราต่อสู้มันไม่ได้ เฮ้ยเกมมันดีนี่หว่า ถ้าเกมมันดีขนาดนี้นี่เราต้องเติมแล้ว ไม่เติมไม่ได้แล้ว โอเค ซื้อไปนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยทำไมกูวิ่งเร็วจังเลย โอ้ยเกม lag frame rate drop เอฟเฟกต์สมจริงเกินไป โอ้โห ดูการขุดตรงนี้ดิ โอ้โห มันขุดได้เยอะจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เหมือนเขาหวงอะหวงหิมะ แบบว่า เอ้ยมึงอย่าเอาหิมะกูไปนะเว้ย กูจำเป็นที่ต้องใช้ในการต่อตัว แล้วไงวะเจ้าน้ำแข็งใสเดี๋ยวกู PVP หรอก โอ้ตรงนั้นมี ice golem ด้วย แต่เราจำเป็นที่ต้องมีเพชรใช่ไหมเฮ้ย guys ขอเราเอาหัวนายไปทำน้ำแข็งใสได้ไหมซ่าโอ้ god no please ลุกขึ้นมาก่อน แสดงว่าส่วนที่สำคัญเลยนะครับของเกมนี้ก็คือเพชร ถ้าเกิดเราไม่มีเพชรเราไม่สามารถตีพวกนั้นได้เว้ย เอาละการที่เราจะหาเพชรต้องหาที่ไหน ใช่แล้วต้องขุดเหมืองแล้วก็หาเพชร ดูกูตี นี่เลยไฟกาชา บายเลย อย่างน้อยๆได้มาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ได้ fox มาหมาจิ้งจอก อีกสักตัวหนึ่งอะ นี่แมวมาขอบคุณมากเลยแต่ละตัวนะครับ นี่ผมได้ Frost Hydra มาจากไหนวะเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะว่าผมได้ VIP หรือเปล่า stat ดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถอัปเกรดได้ด้วย อย่างนี้อัปเกรด Frost Hydra กูเลย โอเค เวลาอัปเกรดนะครับ มันใช้ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรูปไอเนี้ย รูป snowman อ่ะเฮ้ยเอาว่ะนี่เป็นค่าเงินใหม่ล่าสุดคุณผู้ชม เอาละจังหวะนี้ โอ้โห ปล่อยรังสีไอเย็นมาด้วย กูหนาว เดี๋ยวโจมตี snowman ตัวนั้นเลย นั่นแหละ โอ้ยโจมตี <laughs> นิบนี่มึงเจอเราลูกน้องกู ไอ้พวกโง่นี่ <laughs> อ๋อเวลาเราฆ่าเสร็จปุ๊บเราจะได้โทเค็นอันนี้มาไง นี่โจมตีมันโจมตีมัน ช่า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 เอามากูจะอัปเกรดสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวใจะเย็นโจมตีมัน เฮ้ยดีว่ะเกมดี เกมดีเกมดีอันนี้เกมดีจริงเกมดีจริง ข้อเสียมีอย่างเดียวคือ lag ไปนิดนึง แล้วดูเงินที่กูได้มาดิ ตรงนี้มีticket stone นะครับ มันคืออะไรเหรอ อัปเกรด โอ้ สามารถอัปเกรดอันนี้ได้ แต่ต้องใช้ ticket อัปเกรดที่ใส่สัตว์ได้ ticket หาจากไหน อันนั้นเราไม่รู้ แปะเอาไว้ก่อน ตรงนี้มีอัปเกรด อัปเกรดกระเป๋า อัปเกรดการขุดเร็ว อัปเกรดระยะการขุด โอเค อันนี้ถือว่า epic น่าสนใจ อัปเกรดขุดเร็วนะครับ ส่วนกระเป๋าไม่ต้องไปอัปเกรด เพราะว่าเรานั้นมีแบบ infinite อยู่แล้ว กด buy all แม่งเลย ปลดล็อกถึงไหน ถึงตรงนี้ สวยงาม แจ่มแมวมาก อู้ ดูดิ ดูการขุดระดับสุดยอด เฮ้ยแจ่มจริง อันนี้แจ่มจริง เดี๋ยวลองไปตี boss ดูไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอยากลองไปตี boss เดี๋ยวตะกี้เหมือนกูตีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเลือดมันมี50แต่ตายไปแล้ว ตีมันตีมัน yes โอเค นี่ไง boss ตัวนี้ clone snowman ตาย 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 ตายไส้ clone snowman โอ้ god please ขอโทษ นี่ไง นี่ไงเจอ boss แล้ว เขากำลังลุมตีกันอยู่เลย เฮ้ยเพื่อนขอร่วมแจมด้วย ร่วมแจมหน่อย นี่ สุดยอด VIP only ด้วย กูได้อะไรมาวะตะกี้ เฮ้ย ของขวัญ ซอได้โทเค็นอันนี้มา โอเค สุดยอด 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 เนี่ย ตอนนี้มีเงินเป็นล้านละ เดี๋ยวขายก่อน ประ นี่เงินมา19 ล้านเว้ย โหดแล้วหล่อเท่อะไรได้ขนาดนี้ กด buy all ก่อนโห กูผ่านอะไรมาบ้างวะเนี่ย ได้รถไถมา Legendary Snow Blower โอเคโอเคโอเคสวยงาม เดี๋ยวอัปเกรด speed เดี๋ยวอัปเกรดนี้ด้วย อัปเกรดหมดเลย เงินไม่พอว่าเด็ก อ๋อ ตรงนี้มันเป็น tier เราต้อง tier เท่าไหร่วะ ดูก่อนนะ tier 51 นะครับ เราถึงจะเข้าไปยังแซนดี้ ผมจะอัปเกรดแค่ Hydra นะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันกระจอกเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่สมควรที่จะได้รับการอัปเกรด เดี๋ยวกูจะต้องเปลี่ยนสัตว์ใหม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มึงกลับบ้านไปร้องไห้ซะไอ้สองตัวนี้ เท่าที่ผมเห็นนะ ผมเห็นแค่กาชาไฟแค่อันนี้อันเดียวอะแล้วคือผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ อยากจะได้กาชาที่มันแบบเถื่อนๆนะอยู่เนาะ Where is กาชาเถื่อนๆอู้ บางทีอาจจะอยู่บนเขาตรงนั้นก็ได้นะครับ มันอะไรวะเนี่ย คือแค่จะมาเปิดกาชามันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ เท่าไหร่นะ66 ล้าน เฮ้เฮ้บอย จัดไป เอาจำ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  หมาจิ้งจอกน้ำแข็ง tier 34 เดี๋ยวขอเก็บหิมะอีกนิดนึงดีกว่า อีกนิดเดียวนะครับ ผมจะ tier 50 กว่าแล้ว ถ้า tier 50 กว่าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้ไปที่อื่นได้ไง จะได้ไปเก็บหิมะที่อื่น โจมตีมันสินั่นแหละ นั่นแหละ ไล่ฆ่ามันอย่างน่าสงสารซะ เออ คชา love ความโหดร้ายอยู่เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฆ่ามันด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุด คุณผู้ชมคิดว่าผมตีมันไหวไหม ไหวแหละ โจมตีมัน เออ เออ damage เข้าไปน้อยมาก เฮ้ย แต่ได้อยู่ ไหวอยู่ ถ้าเราแบบถ่วงเวลา นั่นแหละ เฮ้ย พวกเอ็งช่วยหน่อย อย่าบอกนะว่าคุณจะเข้ามา last shot คุณผู้หญิง Stop Stop นู่นไปโจมตีคุณผู้หญิงนู่นเนี่ยเห็นไหมเธอจะเข้ามา last shot ดูดิ มีเป็ดมีห่านมีอะไรด้วย หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ It's my dude Oh my god ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย กลับบ้านมือเปล่า โหโคตร sad อะ เกมนี้ผมถือว่าหาเงินง่ายนะครับ ถ้าเกิดคุณเติมใช่แล้ว ถ้าเกิดคุณเติมมันจะหาเงินง่ายมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะเติมนะครับ แล้วนอกจากเติมเกมนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะซื้อเสื้อกูด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เรียบร้อยเลยแล้วได้กระต่ายน้ำแข็งมา ไหนๆก็ไหนๆขออีกอันหนึ่งได้ไหม please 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 เอาของดีๆ please แค่นี้น่าจะพอแหละ ลองเอาไปขายดู เนี่ยเห็นไหม มีเงินเป็นพันล้านแล้ว รวยแล้วอย่างเงี้ย อยู่ได้ตลอดชีวิตกดซื้อทั้งหมดเลย เนี่ยมันจะปลดล็อกถึง Angelic Bucket นะครับ แล้วก็ให้เรานั้นไปเอาเงินที่เหลือไปอัพ ตรงนี้ กู tier 51 ละ เข้าไปได้ โอ้โห โอ้ map เขาทำออกมาดีแถมมี boss ด้วยนะ เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ ผมคิดว่าสถานที่ตรงนี้เขาจะต้องขายสัตว์ดีมากๆแน่เลย เดี๋ยวดูก่อน ราคาถือว่าแพงใช้ได้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย Cactus Cowboy โอ้โห เอาจริงๆที่อียิปต์นี่คือ เขาหิมะตกด้วยเหรอ ผมรู้นะครับว่าตอนกลางคืนมันหนาว แต่ว่าไม่รู้ว่าหิมะมันตกหรือเปล่า ไม่น่าจะตกมั้ง ขออนุญาตกวาดหิมะไปหมดเลยละกัน เย้เย้ โอ้เย้ เย้ อุ้ย เอาล่ะพอ แค่นี้เรามีเงินพอแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปซื้อเพชรกัน ราคาแพงมาก ราคาแพงมาก พูดจริง เอาล่ะ ขอแจมๆ Pharaoh Cat โอเค แจ่มอยู่นะ นี่ 8%นะ ถือว่าหายาก ถือว่าหายากคุณผู้ชม จินเจีย จินเจีย40จิน God man เอาตัวอื่นมา ฟาโร ไม่ได้ฟาโรมานี่น่าจะหายาก ไม่หายากเลย 16% ผมอยากจะได้ คุณผู้ชมคิดว่าเซตนี้ของผม น่าจะไปบวกกับ boss ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ Oh my god นี่มันอึดมากเลยนะเนี่ยอนูบิส เฮ้ยใช้ได้อยู่ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ จงตายอย่างสวยงามและตะการตาซะ Yes! Oh my god! This is so easy! Easy, dude! Easy! Noob! โอ้โห ได้โทเค็นตรงนี้มาเยอะมากเลย เดี๋ยวเข้าผิดขอโทษ เอาแล้วคุณผู้ชม คลิปในวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมมาเล่นคุณผู้ชมดูแค่มารีวิวว่าเกมนี้นั้นมันสนุกหรือเปล่า บอกเลยสนุกมาก หลังไมค์ผมอาจจะเคลียร์เกมนี้นะครับ สนุกมากจริงๆ แต่ผมไม่อยาก spoil คุณผู้ชมไปมากกว่านี้ละ เอาไว้ไปลองเล่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่นนะครับ ผมทำการทิ้งลิงก์มาให้ตรงด้านล่างแล้วกัน และสุดท้ายนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญมากๆ จะมาป่าวประกาศคุณผู้ชมฟัง กรุณาแบบเงี่ยหูฟังใกล้ๆเลย
ซื้อเสื้อกูด้วย